ครับ เดี๋ยววนรอบอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
โอ้ย รอบอะไรก่อนแจ็ค วนนี้ไหมครับ
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็แม่แม่ FC ก็อาจจะเห็นพ่อใหญ่ กับน้องขุนรูปแบบใหม่นะคะ วันนี้แต่งหล่อกันทั้งช้างทั้งควานนะคะ แต่ก่อนที่จะแต่งชุดทำอะไรนั้นแม่แม่ต้องรอชมนะคะ ว่าสองหนุ่มเขาแต่งชุดมาทำไมเนาะนี่ควาญรักค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้แต่งชุดหล่อมาโชว์ความหล่อนะครับให้แม่ๆชมนะครับระหว่างพ่อใหญ่กับ Khunngein เนาะนะครับ
ค่ะ
ว่าพ่อใหญ่กับ Khunngein ใครจะหล่อกว่ากันนะครับแล้วก็หล่อคนละแบบเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับเดี๋ยวมาดูครับ
นี่นะคะ นี่ก็ควานแจ็คค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ค่ะ
ไปผมใส่มาผมก็ใส่มาเลยครับไม่รู้ว่าทำอะไรครับ
<laughs>
ไปวัดแยกเดิน
พูดง่ายๆก็พามาเดินนะคะ แต่งหล่อมาเดินโชว์เฉยๆนี่แหละค่ะ
เดินโชว์ครับเดินโชว์
เพราะว่าเขาเรียกว่าเดินเรียกงานนะคะ ช่วงนี้ไม่มีงานก็เลยแต่งมา เดินเรียกงาน เผื่อมีงานเข้ามาได้แห่บ้างนะคะ
ไม่ได้ใส่ชุดนานครับเดี๋ยวลืมครับ
อ๋อเดี๋ยวลืมชุด กลัวลืมชุดใช่ไหมคะ เดินคู่กันมาเลยนะคะ
ก็นานๆทีครับผมจะได้แต่งองค์ทรงเครื่องเนาะ
ครับผม ห่างหายไปนานนะครับงานแห่ของเรานะครับ
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีงานแห่เลยค่ะ
ก็รู้ๆอยู่นะครับเนาะ ช่วงนี้นะครับ มันยังอ่อนผลเลย
โชว์รอไปเลยครับผมควานแจ็คเดินรอบๆให้พ่อใหญ่ออกกำลังกายให้
เออ
Khunngein ออกกำลังกายนะครับผม
<laughs> แต่งชุดมาเดินโชว์หล่อนะคะ พี่รักจะเดินเข้าไปในหมู่บ้านไหมยังไง
โอ้ย
เดินเที่ยวครับเดินเที่ยวก่อน
พาสองหนุ่มไปเที่ยวนะคะ ไปเที่ยวต้องจัดเต็มค่ะ ไอ้แห่นี่แหละแห่อ้อมบ้าน <laughs>
ซ้อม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 
เขาถามว่าไปแห่ที่ไหน
สูงบนตัวสูง โอ้ย สูง
จะไปฝั่งไหน
ออกขวาเลยครับออกขวาเลย ขวา
มาทางนี้นะคะ
โอ้ย งานใส่ทีครับเร็วๆครับ
ว่างค่ะว่าง
สูงบน โอ้ย
สองหนุ่มมาเดินออกกำลังกายนะคะ
แล้วทำไมไปผม รถครับไปเร็ว โอ้ย โอ้ยมาปล่อย
แง่นางคืน
โอ้ย โอ้เล่นสูงกว่าแล้วเว้ย
เสียงควานกิ่งนะคะ เสียงควานกิ่ง มาเดินชมวิวเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ
เออเอาโอ้ย เป็นการฝึกไปในตัวนะครับผมให้พ่อใหญ่กินด้วยนะครับ
อ๋อ ฝึกเวลาเดินแห่ใช่ไหม เวลาเดินแห่คู่กันใช่ไหมคะ
ครับผม โอ้ย โอ้ยเออ
บางที่เวลาไปแห่นะคะ เขาจะ ให้ช้างเดินคู่กันก็มีนะคะ เดินคู่กัน เดินต่อแถว แล้วแต่ทางเจ้าภาพเขาจะจัดให้ค่ะ น้องขุนยกงวงตลอดเลย
โอ้ยค่อยๆ เข้าโค้ง โอ้ย ไปไหนต่อครับ กินหญ้าก่อนครับพอแจ็ค เนี่ยกินหญ้าตรงนี้ไป
นี่นะคะ
นี่บอก ว่าพวกพร้อมเลย เอ้า
FC อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แต่งตัวมาทำอะไร เราก็แค่จะพาช้างมาเดินออกกำลังกายค่ะ แต่ว่าแต่งตัวด้วย แหมน้องขุน
โอ้ตัดผมหล่อเลยวะ
<laughs>
เอา
อ้าว
กินหญ้าไปเรื่อยๆครับเดินเล่นไปเรื่อยๆครับผม
ยืนยืน โชว์หล่อหน่อยสูง
โอ้คุณอยากโชว์หรอ
ยืน
อ้าว
สูงขึ้น
ฮึด
ขึ้น ยืน ยืนเลย
<laughs>
เฮ้ย
ไหนโชว์แบบไหน
โอ้ยกหัวโชว์ครับ
โอ้ยกหัวโชว์ให้แม่แม่ถ่ายรูป
อ้าว
ใครอยากถ่ายรูปมาเลยครับ ชอบเก๊กหล่อมากคุณ
ครับ เดี๋ยวต้องติดตามคลิปต่อไปนะครับผม FC เนาะว่าเราแต่งตัวมาทำอะไรนะครับ
<laughs>
เอา
เรามีเหตุผลค่ะ <laughs> เราแต่งตัวมาก็มีเหตุผลเหมือนกันเนาะที่เราต้องแต่งตัวเรามี รอก็รอชมในคลิปตอนเช้านะคะว่า หนุ่มๆทั้งสองนะคะเขามาทำอะไรนะคะ ก็ถือโอกาสแต่งหล่อมาเดินโชว์ด้วยนะคะไม่ได้เดินด้วยกันนานแล้วที่ออกมาเดินพร้อมกันนะคะ เหมือนกับเวลาช่วงที่เราไปแห่งานนะคะ ดูน้องขุนพยายามขยับเข้าไปหาพ่อใหญ่นะคะ
ให้เขาได้ชินนะครับ
แน่แน่
เอา
นี่ค่ะไปจับแก้มพ่อใหญ่แล้วน้องขุน
เอา
แน่
เอา
<laughs>
เอา
เอามาดม
น่าจะจำกันได้อยู่แหละครับ
จำกันได้ค่ะน่าจะจำกันได้
ตอนนี้ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่เพราะว่าไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันนะครับ เอา
ขุน
พ่อใหญ่นิ่งมากนะครับผม
พ่อใหญ่เริ่มรู้แล้วไง
พ่อใหญ่ไม่มีทีท่านะครับ
เอา
พ่อใหญ่บอกว่าจำได้อยู่นี่คือเจ้าขุน เจ้าขุนน้อย
เอากินยากกินยากพ่อใหญ่กินยากเร็ว
นี่ค่ะ
เอาแล้วคุณลองจับหางพ่อใหญ่ดิพ่อใหญ่ตื่นไหม
<laughs>
ลองสัมผัสดูสิ
ลองให้น้องขุนสัมผัสพ่อใหญ่นะคะพ่อใหญ่จะตกใจไหม
เก็บ เก็บหาง
เอา
เก็บเก็บ
เก็บหางพ่อใหญ่เวลาเขาเดินต่อแถวเป็นขบวนน่ะ
เก็บหางเก็บ
เอาไป
ได้อยู่นะคะ
ไป ไป
<laughs> จับหางพ่อใหญ่
เก็บ
<laughs>
อย่าดึงแต่หางก็พอนะครับ
เก็บเก็บหางเก็บ
จับได้แต่อย่าดึงนะคะคุณ
ไปไปไป
ไป
ไป ไป
ดูค่ะ เดินตามพ่อใหญ่หมาไม่กัดน้องขุน น่ารักมากเลยค่ะภาพนี้ พ่อใหญ่ไปไหนขุนไปด้วยครับ
เอาวนไปก่อนครับ เดี๋ยววนรอบอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
โอ้ย รอบนี้เลยครับเจ๊ วนนี้เลยครับ
นี่ค่ะ
เออ
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็พา FC มาชมช้างแต่งตัวแล้วก็เดินออกกำลังกายก็เป็นการฝึกพ่อใหญ่กับน้องขุนด้วยนะคะ ก็รอชมคลิปต่อไปนะคะ ว่าช้างแต่งตัวมาทำอะไรนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปและเข้ามาให้กำลังใจช่องของเรานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีคะ
สวัสดีครับก่อนคุณคร่ับเสียงดังๆครับ